สวัสดีครับหมูทดลองครับอันนี้ถูกเปล่าวะ สวัสดีครับหมูทดลองครับวันนี้วันที่23มิถุนาพอดีน้อง มิสชมชมปะมิสชมชมนะครับถามมาเรื่องiMovie นะครับ แต่ไม่เกี่ยวกับ iMovie นะก็คือน้องเขาถามว่าจากกล้องเนี่ยครับ จากกล้องเราเนี่ยที่ถ่ายไว้เนี่ยวิดีโอเนี่ยจะลงคอม Mac ยังไงนะครับอันนี้วิธีของผมนะครับอันนี้คนอื่นไม่รู้เขาทำกันยังไงนะครับอันดับแรกเลยนะครับอันดับแรกเลยก็คือพวกกล้องสมมติว่า Canon หรือว่า Sony นะครับจะมีซอฟต์แวร์ติดมาด้วยก็คือเขาเดี๋ยวนี้มันไม่มี CD-ROM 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 นะครับเขาจะเขียน URL แล้วก็ให้ไปดาวน์โหลดนะครับก็ถ้าใช้แบบแอปอย่างนั้นนะก็โอเคนะครับเพราะว่ายังไงรู้ไหมครับคือไม่ต้องเอา SD card ลงมาครับเอาออกมานะครับพอต่อกับกล้องกับคอมเนี่ยต่อสายไปปุ๊บเนี่ย แอปมันจะทำงานนะครับแล้วก็วิธีการเซตก็คือมันอยู่ในแอปนะครับผมก็ไม่รู้ว่าแอปอื่นๆเป็นยังไงนะแต่ว่าอย่าง Canon อะไรต่างๆเนี่ยเขาจะให้เซตนะครับว่าเอาแค่ อันล่าสุดไอ้ก็คืออันที่ยังไม่ได้อยู่ในฮาร์ดดิสก์หรือว่าเซฟอยู่เนี่ย ให้ไปเซฟไหมนะครับแล้วมันดีตรงที่ว่ามันจะเรียงตามคือทำโฟลเดอร์ขึ้นมาเป็นเดือนเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับมันสะดวกสบายนะครับแต่ส่วน Canon G7x ของผมนะครับ ตั้งแต่ ไม่แน่ใจว่าเป็น OS Yosemite หรือเปล่านะครับ คือเครื่องมันไม่ทำงานละนะครับผมก็เลยใช้วิธีนี้ครับแต่ ผมบอกไว้ก่อนถ้า macbook air นะครับ macbook Air เนี่ยจะไม่มีถ้า 11 นิ้วจะไม่มีสล็อตใส่ SD card นะครับไม่มี นะครับ ก็ต้องหาซื้อ dongle ใช่ไหมเขาเรียก dongle ป่ะครับนี่ครับอันนี้ผมซื้อมาน่าจะไม่ถึง300นะครับ เสียบ ให้ดูนะครับเป็นแบบนี้นะครับ เสียบ USB เข้าไปได้นะครับแล้วก็ เนี่ยครับจะมีใส่ micro SD card หรือว่า SD card ได้ด้วยนะครับอันนี้ ก็คือมีวิธีนี้นะครับก็คือเสียบเข้าเลย ตัวเครื่องเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมหา SD card ก่อนนะถ้าเป็น micro SD card ก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับเนี่ยครับใส่เข้าไปเลย อ๋อไม่ใช่กับข้าง อ่ะ อะไร <laughs> อย่างนี้ครับ ใส่เข้าไปได้นะครับ SD card ก็ใส่เข้าไปได้นะครับ แล้วก็ดึงข้อมูลมานะครับ ส่วน macbook Pro ที่ผมมีอยู่เป็น 13 นิ้วนะครับ 13 นิ้ว เดี๋ยวผม โอเค ดึง นะครับ มันจะมีที่เสียบ SD card อยู่นะครับ แต่ถ้า micro SD card ต้องใช้อะแดปเตอร์นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเราซื้อ micro SD card มันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะอะแดปเตอร์มาให้นะครับ เราก็เสียบเข้าไปนะครับ เนี่ยครับ เสียบเข้าไปแล้วก็ เสียบเข้าเครื่องได้เลย นะครับ เดี๋ยวผม อัดหน้าจอด้วยละกันนะครับ โอเค อ่านหน้าจอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราใส่ SD card นะครับ เข้าไปปุ๊บ นะครับ ก็จะมี SD card ออกมานะครับ โอเคไหมครับ ก็ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็จะมีออกมาเป็น ภาพ ที่เราถ่ายไว้นะครับ อันนี้น่าจะไม่มีนะครับ ผม format ไว้มั้งไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ผมน่าจะไม่มีอ๋อ Sony GPS อะไรต่างๆนะฮะอันนี้น่าจะเป็นของ Sony อยู่ผมไอ้นี่ไปแล้วนะครับ ลบไปแล้ว format ไปแล้วนะครับ วิธีที่ผมเก็บนะฮะอันนี้คือวิธีผมนะ ก็คือ ใน hard drive ครับ ก็คือ external hard drive นะครับ ผมจะไม่ได้ใส่ไว้ใน hard disk ที่เป็นอยู่ในเครื่องนะครับ เพราะว่ามันจะกินเนื้อที่มากนะครับ ก็ไปที่ผมตั้งชื่อไว้ที่ Canon นะครับ ก็จะแบ่งโฟลเดอร์เป็นปีที่แล้วกับปีนี้นะครับ อันนี้ปีที่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปีที่แล้วเลยนะครับ อันนี้ปีนี้นะครับ ปีนี้ผมตั้งเป็น <laughs> เดือนไปเลยนะครับ ก็เดือน 6 ก็มีนี่ครับที่ไปมานะครับ อันนี้ก็คือ ก็ถ้ามีไฟล์ในนี้อยู่ปุ๊บนะครับ ก็ โยนไฟล์มาใส่ นะครับ เก็บเป็นข้อมูลไว้ ก็คือข้อมูลที่ยังไม่ได้ตัดต่อ มันก็จะอยู่ในนี้นะครับ อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ โอเคไหมครับ อันนี้หนึ่งนะครับ วิธีการที่หนึ่งนะครับ ส่วนอันนี้เดี๋ยวผมทิ้ง โอเค ออกมาแล้วนะครับ ส่วนที่สองนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ส่วนที่สองก็คือนี่ครับ อันนี้ Action Cam Sony นะครับ FDR X 3000 ผมต่อตูดเลยครับ ต่อตูด เข้าคอมเลยครับ เข้าคอมไปเลยนะครับ ถ้าอย่างนี้นะครับถ้าอย่างนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับเมื่อผมเสียบนะครับเมื่อผมอันนี้ on ไว้ก่อนนะครับกด on แล้วนะครับแล้วก็เสียบปุ๊บ นะครับ เดี๋ยวให้ดูหน้าจอด้วยนะครับ ก็จะมีซอฟต์แวร์ นะครับซอฟต์แวร์ ของ Sony นะครับผมดาวน์โหลดไว้นะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ อันเนี้ยจะออกมานะครับอัตโนมัติเลยนะครับแล้วก็จะมีเขียนว่า import นะครับ เนี่ยครับ ก็จะเขียนว่า import นะครับแล้วก็อันนี้ FDR-x3000 นะครับ import เข้าไปในไฟล์ที่ไหน นะครับผมเลือกเป็น external hard drive นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็กด import เข้าไป นะครับ เขาก็จะเช็คว่าเนี่ยครับ import new file หรือว่าเอาทั้งหมด หรือว่าจะเลือกอย่างเดียวนะครับมีอยู่78ไฟล์เห็นไหมครับเราจะเลือกไฟล์ไฟล์ไหนไฟล์หนึ่งก็ได้หรือว่าจะเอาเป็นแบบอันนี้ไม่มีนะครับเพราะว่าผม import ไปแล้ว นะครับก็จะมีว่า import ที่ยังไม่ได้ import เข้ามาไหมนะครับ พอ import เสร็จแล้วนะครับ Sony App Sony เขาก็จะเนี่ยครับ ผมใส่ไว้ในโฟลเดอร์นี้นะครับเห็นไหมครับ เขาจะทำโฟลเดอร์ขึ้นมาเองเลยว่าวันที่ 27 เดือน 5 นะครับวิดีโอของวันที่ 27 เดือน 5 มีอะไรบ้างนะครับ ล่าสุดก็คือไป พม่ามาก็เนี่ยครับเขาก็จะเรียงให้เลยนะครับ อันนี้คือเก็บเข้าไว้ใน external hard drive หมดเลยไม่งั้นนี่ hard disk มีกี่ก้อนก็ไม่พอนะครับในเครื่องนะครับ เดี๋ยวมันจะเต็มนะครับ ก็เรียบเรียงไฟล์แบบนี้สำหรับผมนะคนอื่นไม่ทราบนะครับว่าทำยังไงอยู่นะครับ บางที iMovie หรือFinal Cut Pro มันก็มีระบบนี้นะครับก็ลองศึกษาดูแต่ผมไม่ได้ทำนะครับผมไม่ได้ทำไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยุ่งยากนะครับ ผมเอาแบบ เก่าๆอ่ะวิธีเก่าๆเก่าแก่นะครับคนแก่ นะครับส่วน iPhone ไฟล์ iPhone ถ่ายใน iPhone ไว้แล้วนะครับแล้ว จะเข้าเครื่องในคอมแอป เข้าใน Mac ยังไงนะครับผมเคยทำวิดีโอไว้แล้วนะครับผมเคยทำวิดีโอไว้แล้วเดี๋ยวผมหาก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้แล้วกันนะครับว่าวิธีการใช้ ทำยังไงนะครับผมโอเคหรือไม่ก็อยู่ในไม่แน่ใจว่าอยู่ใน playlist หรือเปล่านะครับโอเควันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็มีอะไรสงสัยมีอะไร อยากถามหมูทดลองก็ช่วยคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับผมถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมยกนิ้วนะครับแล้วก็ถ้ายังไม่ได้ติดตามหมูทดลองก็ช่วยติดตามหมูทดลองด้วยนะครับผมโอเควันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บาย จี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 